เราจะไปไหนกันคะ
ไปไทยแลนด์
จะไปไทยแลนด์ แล้วนั่นนะโนโนคิม
ปัตยา
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูไบนะคะ ต่อไปด้วยไทยแลนด์
מה
ฉันผู้กลัวความสูงแต่ชอบนั่งใกล้หน้าต่างนะคะ อ่า ดูไบ ดูไบ
קודם לא קטנים.
มาดูไบมากินซูชินะคะ
הנקודים לא
พี่น้อง feel เหมือนกินข้าวอยู่บ้านงาน ฟังพระสวดอะไรประมาณนี้ ไม่เจอได้ยินเนาะ อยู่ดูไบนะคะ ชักโครก